สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นะครับ วันนี้อยู่กับ Redmi สิบ เอ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาแกะกล่องพรีวิวตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยแล้วกัน เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Redmi สิบ เอ นะครับ โหยแน่นมาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนแล้วกัน กล่องเล็กจะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ คู่มือการใช้งาน ไม่มีเคสนะ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับตัวนี้ขาปลั๊กเนี่ยเป็นขากลมนะครับ สำหรับการจ่ายไฟสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่รองรับการชาร์จเร็วนะ สำหรับสาย ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้จะเป็นพอร์ต ไมโคร ยู เอส บี นะครับทุกคน โอเคทุกคนเรามาดูกันที่สีแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสี blue นะครับ ผิวของวัสดุด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับมีงานเซาะร่องเล็กๆเป็นแนวขีดเส้นตรงแบบนี้ทั่วฝาหลังไปหมดเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสกรอบใหญ่นะครับ ตัวนี้นี่เราก็จะมีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านล่างฝั่งขวาตรงนี้นะครับ มีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ มีกล้องไม้ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับ กล้องหลักหนึ่งตัว กล้องเดฟหนึ่งตัว มีแฟลช แอล อี ดี ด้วยนี่คือสีบลูนะครับ ส่วนสีที่สองนะครับจะเป็นสีดำนั่นเอง นี่ตัวนี้จะมาสไตล์แบบเรียบๆหรูๆอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน เหมาะสำหรับคนผู้ชายมาก สีดำนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สีเทาเนี่ยมันจะเป็นออกสีแบบสว่างๆหน่อยนะ เกือบจะเหมือนกับสีขาวเลยแหละ มีลวดลายกราฟิกที่เป็นแนวเส้นตรงเหมือนกันนะครับ การดีไซน์นี่คือเหมือนกันนะ ผิววัสดุก็จะเป็นงานด้านด้วย ใครชอบสีไหนก็ไปลองจับลองเล่นได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านขายมือถือทั่วประเทศเลย โอเค ตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำนะครับ ขอบของหน้าจอก็อาจจะหนาไปสักเล็กน้อยนะอ่าด้านบนก็หนา ด้านข้างก็หนา ด้านล่างก็หนาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับ ตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ มีปุ่ม power ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องใส่หูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะ ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนตัวที่สอง ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตด้วย มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น เอช ดี Plus นะครับเนี่ยสีสันความคมชัดประมาณนี้เลยทุกคน มาดูกันที่การเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์จะประมาณนี้เนาะ เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ไหลลื่นมาก ไม่ได้ smooth ดวงตามากเท่าไหร่นัก ความหนาแน่นของพิกเซลจอสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นะครับ มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับ สำหรับรุ่นนี้เลือกใช้เป็นของ MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นชิปเซ็ตระดับเริ่มต้นเนาะ ในส่วนของการ์ดจอจะเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ มาดูกันที่เรื่องของ RAM กันบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้ให้ RAM มาที่ สาม กิกนะครับ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันขยาย RAM ได้อีก หนึ่ง กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้ถึง สี่ กิกด้วยกัน ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ROM จะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอสามารถซื้อ Micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลย มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน Android เนี่ยเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้าจุดห้า นะ นี่คือเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะ ในส่วนของกล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมดเนี่ยสองตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเลนส์ depth นะครับ สอง ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะ จะรองรับอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้น มาดูกันที่การดู YouTube กันบ้างนะครับ ฮาร์ดแวร์เนี่ยสามารถดูได้สูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ หรือว่าความละเอียด เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ เพราะว่า YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้นะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับธรรมดาธรรมดานะ เวลาเอียงก็อาจจะมีมืดๆบริเวณขอบนะครับ ถ้าใครอยากจะให้จอมันดูสว่างมากกว่านี้ก็สามารถที่จะไปเพิ่มแสงได้นะครับ นี่ก็เกือบสุดแล้วนะ อ่ะ นี่คือเปิดสุดจะได้ประมาณนี้นะ พอดูได้ครับผม ส่วนการดู Netflix เนี่ยรุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล สาม นะครับ หรือว่าความละเอียด เอช ดี นั่นเอง ก็เป็นระดับเริ่มต้นเนาะ กับในเรทราคานี้ส่วนใหญ่จะประมาณนี้อยู่แล้วทุกคน มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากแถบด้านบนละกันนะครับ รุ่นนี้มี เอช ดี อาร์ มาให้เราใช้งานด้วยนะ ตัวนี้ผมเลือกเป็นแบบ auto เลยแล้วกันนะครับ มี เอ ไอ ที่สามารถเข้ามาช่วยแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆได้ด้วย ตัวนี้จะเป็นการปรับค่าพวกฟิลเตอร์ แล้วก็หมวดฟุ้งฟิ้งนะครับ หรือว่าการปรับพวกค่าความเนียนของผิวนั่นเองนะ มาดูกันที่หมวด Pro กันบ้างนะครับ สามารถปรับอะไรได้บ้าง หมวด Pro ก็สามารถที่จะปรับค่าพวก white balance นะครับ ไอ เอส โอ Speed Shutter ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของงานวิดีโอมาดูกันหน่อย วิดีโอเนี่ยสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เนาะ สามารถที่จะถ่ายภาพบุคคลได้นะครับ หมวดหมู่เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของหมวดกลางคืนได้นะ รุ่นนี้ โอ้โห ถือว่าดีมากเลยนะครับ วิดีโอสั้น วิดีโอเคลื่อนไหวเร็ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทุกคนมาดูกันที่รูปถ่ายกันหน่อยนะ ผม test ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ กับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ อ่ะ ขยายดูหน่อย นี่สีสันประมาณนี้ ถ่ายในห้องรีวิวแสงอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ หัวจะล้านไปไหนเนี่ย <laughs> อ่ะ นี่นะครับ นี่คือกล้องหน้านะ กับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือแกะกล่อง Redmi สิบ เอ นะครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้กล้องมา สอง ตัว ซี พี ยู Helio จี สองห้า นะครับ ถ้าถามว่ามันเหมาะกับการเล่นเกมหรือเปล่า ผมว่าไม่ได้เหมาะนะ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ เกมเนี่ย ถ้าจะให้เล่นจริงๆ ผมแนะนำว่าเป็นพวกเกมง่ายๆ อะไรแบบนี้มากกว่าที่ไม่ได้ใช้กราฟิกเยอะนะครับ พวก พับ จี Free Fire เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะนะ พวก อาร์ โอ วี เนี่ยพอได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจสินค้าเนี่ย สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้ง Shopee และ Lazada เลย ส่วนถ้าใครจะไปหาซื้อแถวบ้านก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ารุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านมือถือ ทั่วประเทศเลย ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe นะ ฝากติดตามช่องของผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ